ในหัวข้อ ห้าจุดเจ็ด นี้เราจะศึกษาแรงบนเส้นลวดคู่ขนานที่มีกระแสไฟฟ้าไหล เรามีเส้นลวดสองเส้น มีกระแสไฟฟ้าไหลเป็น อี หนึ่ง และ อี สอง ตามลำดับ แรงที่กระทำบนเส้นลวดเส้นที่สอง เกิดจากสนามแม่เหล็กของเส้นลวดเส้นที่หนึ่ง โดยเส้นลวดเส้นที่หนึ่งสร้างสนามแม่เหล็กมีค่าเป็น บี หนึ่ง เท่ากับ มิวศูนย์ ไอ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง พาย d เมื่อ d คือระยะระหว่างเส้นลวดทั้งสองเส้น แรงที่กระทำบนเส้นลวดเส้นที่สอง เราเขียนแรงได้เป็น F เท่ากับ L I cross B โดยที่กระแส I เป็นกระแสของเส้นลวดเส้นที่สอง เราจึงได้ว่า F มีค่าเท่ากับ L I สอง คูณ บี หนึ่ง ไซน์เซตา จากรูป บี หนึ่ง มีทิศพุ่งเข้า กระแสในเส้นที่สอง และ บี หนึ่ง ทำมุมกัน เก้าสิบ องศา ดังนั้นเราจึงได้ไซน์เซตาเท่ากับไซน์เก้าสิบ เท่ากับ หนึ่ง แทนค่า บี หนึ่ง จะได้ว่า F เท่ากับ L I สอง มิวศูนย์ ไอ หนึ่ง ส่วน สอง พาย d จัดรูปสมการนี้จะได้ มิวศูนย์ L I หนึ่ง ไอ สอง ส่วน สอง พาย d ดังนั้นเราจึงได้สมการแรง เนื่องจากเส้นลวดคู่ขนานที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเป็น F เท่ากับ มิวศูนย์ L I หนึ่ง ไอ สอง ส่วน สอง พาย d กรณีถ้าเกิดว่า ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง ไปในทางเดียวกัน ดังรูป เราจะได้แรง F เป็นแรงดูด แต่ถ้าเกิดว่า ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง ไปในทางตรงกันข้าม เราจะได้แรงเป็นแรงผลัก ตัวอย่าง เส้นลวดตรงมีกระแส ไอ หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ แอมป์ไหลผ่านในทิศขึ้น วางวงลวดที่มีกระแส ไอ สอง เท่ากับ สิบห้า แอมป์ ขนานกับ ไอ หนึ่ง ดังรูป โดยให้ระยะห่างระหว่างวงลวดเท่ากับ สาม เซนติเมตร จงหาแรงที่กระทำกับวงลวดสี่เหลี่ยมนี้ ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เราเขียนแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม และ เอฟ สี่ ได้ดังรูป เนื่องจากว่าแรง เอฟ สอง มีค่าเท่ากับแรง เอฟ สี่ เราจึงได้ว่าแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สาม เราหาแรง เอฟ หนึ่ง จาก มิวศูนย์ L ไอ หนึ่ง ไอ สอง ส่วน สอง พาย d เมื่อ d คือระยะระหว่างเส้นลวดเส้นที่หนึ่งกับวงลวดด้านใน ลบด้วยค่า เอฟ สาม ซึ่งมีค่าเป็นมิวศูนย์ L ไอ หนึ่ง ไอ สอง ส่วน สอง พาย ดี สอง เมื่อ ดี สอง คือระยะระหว่างเส้นลวดยาวกับวงลวดด้านนอก เราดึงตัวร่วมออกมา เราจะเขียนได้เป็นมิวศูนย์ L ไอ หนึ่ง ไอ สอง ส่วน สอง พายวงเล็บ หนึ่ง ส่วน ดี หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน ดี สอง แทนค่ามิวศูนย์เท่ากับ สี่ พายคูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด L เท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร ไอ หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ แอมแปร์ ไอ สอง เท่ากับ สิบห้า แอมแปร์ และแทนค่า ดี หนึ่ง ดี สอง ที่ระยะ สาม เซนติเมตร และ สิบห้า เซนติเมตร ตามลำดับ เราจะได้ผลลัพธ์ของแรงเป็น สี่จุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ นิวตัน